ค่ะวันนี้นะคะก้อยก็อยู่ที่สุขสวัสดิ์ยี่สิบหกนะคะพอดีมี เอฟ ซี เขาบอกก้อยว่ามีคุณยายท่านหนึ่งเอ่อเลี้ยงหลานสองคนคนหนึ่งก็ยังเล็กอยู่แล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นออทิสติกนะคะก็คือพิการนั่นเองวันนี้ก้อยก็มีใจที่แบบว่าอยากจะมาเยี่ยมคุณยายเราจะไปดูกันว่าคุณยายเนี่ยอยู่ยังไงเลี้ยงหลานยังไงนะคะก็ด้านนี้เลยค่ะคุณยายสวัสดีค่ะทำอาชีพคือ
นี่แหละเก็บของเก่าเก็บขยะจ้ะ
เก็บขยะเก็บของเก่าเนาะเก็บของเก่าสวัสดีครับหนูชื่ออะไรลูก
สวัสดีครับลูกชื่อน้องเลลูกบอกที่ลูก
น้องอะไรครับ น้องเดนสวัสดีพี่ก้อยยังลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยายชื่ออะไรคะ
ชื่อดอนค่ะ
ชื่อดอนคุณยายคุณยายอยู่กับหลานสองคนส่วนอีกคนหนึ่งอยู่ด้านใน
จ้ะ จ้ะหลับอยู่
เดี๋ยวหลับอยู่ใช่ไหมคะแล้วเอาแล้วน้องเขา ช่วงนี้คือเขาได้เรียนหนังสือไหม
ได้เรียนแต่ว่าเขาปิด
อ๋อช่วงนี้ปิดนะ
จ้ะ
แล้วคุณยายก็เดินเก็บของเก่าละแวกนี้
จ้ะ
ค่ะวันโทษนะคะวันหนึ่งนี่คุณยาย เอ่อเก็บได้วันละเท่าไหร่ยังไงแบบไหนคะ
ก็แล้วแต่บางวันถ้าได้ก็ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาท
หกสิบ
ค่ะ
แปดสิบ
แล้วแล้วเดินเก็บตั้งแต่เวลาไหนถึงเวลาไหนคะ
ก็ช่วงเวลาหลานหลับก็จะไปเพราะไม่มีคนดูหลาน
อ๋อ อ๋อ เออโทษนะคะแล้วแล้ว แม่เขาไปไหน
แม่เขาไปมีลูกใหม่ผัวใหม่
อ๋อแล้ว
เขาก็ทิ้งไป
ทิ้งไปเลยแล้วคุณยายก็เลี้ยงตามลำพัง
จ้ะ
อ่า เฮ้ยถ้ายังไงเดี๋ยวหนูขอไปดูน้องด้านในได้ไหม
ได้จ้ะได้
ได้เนาะอ่า คือเขาช่วยเหลือตัวเองได้มั้งไหมคะ
ก็กินข้าวได้
กินข้าวเองได้
เออนะ
เดินได้ไหม
เดินได้
เดินได้คือเล่นปกติแต่ว่าเขาอาจจะแบบว่า
เขาไม่รู้เรื่องไง
ไม่รู้เรื่องแต่ว่าเดินได้กินได้อะไรแต่ว่าเราต้องคอยคอยดูคอยมองเขา
จ้ะ เออเดินได้กินได้ จ้ะไปไปไหนไม่ได้
อ๋อ เจ็ดขวบนะคะน้องอายุเจ็ดขวบแล้วน้องคนนั้นกี่ขวบนะคะ
ห้าขวบแล้วค่ะขาด
ห้าขวบคือน้องคนเล็กน่ะเขาก็ไปโรงเรียนนะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็โควิดเนาะเขาก็ เล่นตามแถวบ้านตามนี้ส่วนน้องเนี่ยก็คือต้องรอให้น้องหลับแล้วเราก็ไปหาของเก่า
หาของเก่าค่ะ
เพื่อมาเลี้ยงดูน้องนะคะเดี๋ยวก้อยจะมอบเงินให้กับคุณยายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มูลค่า ห้าพัน บาทเพื่อให้คุณยายเนี่ยได้ไปซื้อนมให้น้องเอาให้น้องไปโรงเรียนพูดแล้วน้ำตาจะไหลอ่ะ
ค่ะ ลูกชายก็มีลูกชายติดคุก
อ๋อ
จ้ะ
ติดคุก
แต่ลูกชายอยู่เขาส่งให้กินมากเดือนละเป็นพันเหมือนกัน
หมายถึงว่าถ้าเขาไม่ได้ติดคุกเนี่ยเขาก็ส่งเสีย
จ้ะเขา ส่งเสีย เขาสงสารหลานไงก็ส่งมาให้มั่ง
อ๋อค่ะ ใครจะเป็นคนดูเขาคะถ้าเวลาคุณยายไปไปข้างนอกแล้วเขาตื่น
ค่ะ ขังไว้ค่ะ
อ๋อขังไว้
ค่ะ
เพื่อหมายถึงปิดบ้านไว้ไม่ให้เขาออกนอกบ้านเลยนะคะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายเนาะเพราะว่าอยู่ติดถนนด้วย
ค่ะปิดบ้านไว้ จ้ะ ค่ะต้องขังไว้เวลาจะไปขายของเวลาไม่มีกินก็เข็นของไปขายแล้วก็ขังเอาไว้แล้วก็ให้คนนี้ก็ดูเขาพอดูได้
ค่ะ พอดูได้ค่ะผู้หญิงผู้ชายนะคุณยาย
ผู้หญิงจ้ะ
ผู้หญิงนะคะว่าไงลูกตื่นแล้วไหนใครมาหาไหนลุกขึ้นมาหาพี่ก้อยสิ
จ้ะ ไม่รู้เรื่องอะไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องใช่ไหม ทำทำพี่เบาๆลูก
แต่ถ้าถ้าหิวก็คือจะร้อง
<laughs> ทำพี่เบา
แต่ว่าถ้าหิวน้ำก็ไปตักกินเอง
คือเราอยากจะช่วยเหลือสังคมอ่ะก็คือก้อยอ่ะมีแม่ตั๊กเป็นแบบอย่าง อาจจะช่วยเท่าที่ช่วยได้นะคะอาจจะไม่ใช่เงินที่มากนักแต่ว่า ก็จะช่วยให้เขาแบบว่าได้มีกินในในในส่วนหนึ่งอะค่ะ
สักพักก็ไปเซ็นร้านค้าเข้ามาสี่สิบบาท บอกเดี๋ยวขายของเสร็จก็จะไปคืนเขา
อ๋อ คือคุณยายเนี่ยเอาง่ายๆว่าตามภาษาบ้านๆไปเชื่อเขามากินก่อนแล้วก็เอาของเก่าเนี่ยไปขายพอขายเสร็จแล้วได้เงินมาก็เอาเงินไปให้เขาไปใช้หนี้เขานั่นเองส่วนใหญ่คุณยายซื้ออะไรคะ
จ้ะจ้ะ ซื้อนม
นมให้น้อง
เออไม่มีอะไรกินก็กินมาม่าเอาเซ็นมาม่ามั่งอะไรเงี้ย
อ๋ออย่าให้น้องกินมาม่าบ่อยคุณยายเพราะว่ามันมีโซเดียมมีอะไรเยอะเออ
แต่เขากินกับข้าว
กินมาม่ากับข้าว
จ้ะกินผงมาม่าแต่ข้าวเต็มถ้วย
อ่ะคุณยายก้อยช่วยให้คุณยายห้าพันบาทนะคะร้านขายของชำแถวๆใกล้ๆนี้มีใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องพี่ก้อยให้เงินไปซื้อนมนะลูก เอาไหมลูกซื้อนมกินนะ
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องอ่ะคุณยายคะ
จ้ะขอบคุณ
ค่ะก้อยมอบให้คุณยายห้าพันบาท
ค่ะ
ไม่ต้องร้องคุณยาย
เดี๋ยวลูกชายออกจากคุกก็อะไรอาจจะดีขึ้นก็ได้
เขาติดนานไหมคะ
อีกประมาณปีหน้า
ปีหนึ่งเดี๋ยวนี้แป๊บเดียวคุณยายเนาะก้อยเอาใจช่วยนะคะแล้วก็น้องน้องต้องเป็นเด็กดีนะลูก
จ้ะ เด้มานี่ลูก
มาหาพี่ก้อยหน่อยเร็วน้องต้องเป็นเด็กดีต้องช่วยคุณยายดูพี่ด้วยนะลูกรู้ไหม รู้เออรู้ต้องช่วยยายดูพี่
พ่อ ทิ้งไปตั้งแต่ท้องได้สามเดือนคุณแม่คลอดเขาก็ไปทำงานเขาไปเจอคนใหม่เขาก็ไปเลย
ไปเลยไม่ไม่ได้ส่งเสีย แล้ว
ถ้าถามว่าไม่ได้ส่งเสียก็ส่งเดือนสามร้อยมั่ง
อ๋อ
ให้มั่งแต่ถ้าขอไปถึงจะให้ไม่ขอก็
ค่ะ ไม่ให้
ไม่ให้
ค่ะแล้วแล้วคุณตาไปไหนคะคุณยาย
ตายเสียไปแปดปีแล้วค่ะ
อ๋อเสียไปแล้ว
แปดปีเก้าปีแล้วค่ะ
เออ
อยู่แค่นี้นะสามยายหลาน
สามคนค่ะค่ะ
หากินตามบริสุทธิ์
ค่ะ
มีขวดเก็บขวดมีพลาสติกเก็บพลาสติกแต่ไม่เคยลักขโมยใคร
ค่ะ ก็ทำงานสุจริตได้ยายเนาะ
จ้ะ
ร้านค้าอยู่ไกลไหมคะ
นี่ค่ะตรงนี้
อยู่ตรงนี้เองเดี๋ยวให้คุณยายพาก้อยไปนิดนึงได้ไหมคะ
จ้ะ ได้จ้ะ
อ่าไป ไปน้องไปร้านค้ากันลูกไป อ่าสวัสดีค่ะ อ่าข้าวสารค่ะกระสอบหนึ่งแล้วก็ไข่ไก่เดี๋ยวหนูซื้อให้นะอันนี้หนูซื้อให้ต่างหากนะคุณยายนะเอาอะไรหนูอาจหยิบเลยลูกเดี๋ยวพี่ก้อยเลี้ยงวันนี้เลี้ยงแล้วก็มาม่าลังหนึ่งเอาเอานมเอานมให้น้องเอานมให้น้องเอาอีกไหมอยากเอาได้อีกไหม สายหน้าไม่เอา
เอาอะไรเอาไป
เขาเป็นเด็กที่มักน้อยมาก
เอาไปให้พี่หนึ่งเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด
อะไรเอ่ย ค่ะ
เจ็ดร้อยยี่สิบเนาะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ใช่
เราสายบุก เราสายบึกบึน อ่ะลูกเอานมลูกนมลูกนมนมลูก
อ่า โอ้ พี่ก้อยซื้อนมมาให้ค่ะเอานมไหมลูก
เนี่ยนมลูกนมเอาป่ะ
อันนี้คือเวลาเขาตื่นเขาต้องกินใช่ไหม
จ้า
เอาไหม
เออน้าต้อยเขามาฝากชาร์จเออเอาให้วางไว้ก่อนลูก
กินนมลูก เขามองนะอ่า
หมุน
อืมวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่า
แต่ ดีใจค่ะดีใจมาก
หนูมา ดีใจมากเลยเนาะ
โอ้ เหมือนสวรรค์มาโปรด
โอ้
จะได้แบบไม่ต้องเหนื่อยไปสักเดือนเหนื่อยมากเหนื่อยจริงๆยอมรับว่าเหนื่อย
ค่ะ ค่ะ
ไม่เคยได้หยุดพอหลานหลับก็รีบไป
นี่
เออ
คือเวลามีค่าสำหรับคุณยายมากนะคะเพราะว่า
จ้ะไม่เคยได้พักกับเขาเลยกลางคืนก็นั่งเย็บผ้า
อ๋อเย็บผ้าด้วย
จ้ะเดือนหนึ่งก็ได้ประมาณพันหกพันเจ็ดได้ค่าไฟค่าน้ำ
อ๋อ
ค่าที่
ค่าที่หมายถึงอะไรคุณยาย
เช่าที่เขาอยู่ค่ะ
อ๋อตรงนี้คุณยายเช่า
จ้ะเดือนละเก้าร้อย
ก็คือนอกจากคุณยายจะเก็บของเก่าแล้วเนี่ยก็คือจะมีเย็บผ้า
เย็บผ้า
ตรงนั้นด้วยมันอิ่มใจอ่ะบอกไม่ถูก
จ้ะ หนูไม่เอาลูก
ดีใจที่ได้มาช่วยคุณยายในวันนี้นะคะก้อยจะกลับแล้วนะ
มาทูครับก่อนแล้วลูกเร็วมาทูครับก่อนนั่งตรงนี้ลูกมา
มามานั่งกับพี่ก้อยก่อนลูกพี่ก้อยจะกลับแล้วนะขอบคุณคร
นั่งตรงนี้เร็ว เออั
บวันนี้ดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจดีใจเรื่องอะไรไหนเยอะนั่งพูดกับพี่ก้อยก่อน
มาคุยก่อนที่ลูกมาคุยก่อนไปแล้ว
ไปแล้ว แต่เขาเป็นเด็กฉลาดนะ
เด็กฉลาดแต่ดื้อ
ค่ะ ก็นะอย่างที่หนูบอกหนูเป็นกำลังใจให้คุณยายสู้เพื่อหลาน
จ้าจ้าจ้า จ้า
มีโอกาสเดี๋ยวหนูจะมาใหม่
จ้า
ดูแลสุขภาพด้วย
จ้า
ระวังรถระวังลาเวลาเก็บของเก่า
จ้าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะคุณยาย
ทุกทุกคนเลยจ้า
ค่ะช่วยๆกันนะคุณยายนะ
จ้า
พี่ก้อยไปก่อนนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคุณยายสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะเป็นพระคุณอย่างสูงยังกับสวรรค์มาโปรดเลย
วันนี้นะคะภารกิจของก้อยก็ลุล่วงไปด้วยดีนะคะอยากจะบอกว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะปลื้มปริ่มหัวใจนะคะที่วันนี้ได้มาช่วยเหลือคุณยายกับหลานอีกสองคนนะคะใครอยากให้ก้อยไปช่วยเหลือที่ไหนสถานที่ใดก็เม้นใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยแล้วเราจะเจอกับ อี พี ต่อไปค่ะบ๊ายบาย